แล้วเรื่องของประเทศชาติวันนี้ฉันบอกว่า คุณวีระสมความคิดนะคะนำมวลชนเนี่ย ไปทวงคืนพื้นที่บ้านหนองจานเมื่อวานนี้ นะคะ ก็ถูกรวบตัวคือไม่ให้เคลื่อนไหว คำถามกลับไปก็คือแล้วทำไมกันไปได้ทำไมเอ๋ไปได้ ทำไมกลุ่มพันธมิตรกลุ่มกปปสกลุ่มรักชาติน้ำลายไหลทั้งหลายไปกันได้ ดิฉันไม่ได้บอกว่าการที่วีระไปตรงนั้นเนี่ยนะคะถูกหรือผิดแต่กำลังจะบอกว่าจะหามาตรฐานจากพวกคุณน่ะตรงไหน คนที่ไปช่วยทวงคืนแผ่นดินเขาบอกแล้วว่าถ้ารัฐบาลนะคะซึ่งเป็นคนพูดเองว่าจะทวงคืนวันนู้นวันนี้ขีดเส้นตายมาแล้วแล้วคุณทำไม่ได้อะ เขาเป็นเจ้าของประเทศเขาจะไปเรียกร้องเขาจะไปทวงคืนไม่ได้เหรอ ต้องให้เขาทำยังไง นะคะต้องให้เขายอมรับในสิ่งที่คุณทำซึ่งมันไม่ถูกต้องอ่ะ ขนาดคนเป็นนายกไปนั่งพูดได้ยังไงคะ ว่าอย่าว่าแต่เราเนี่ยไปลุกล้ำเขา อย่าว่าแต่เขาไปลุกล้ำเราเลยเราเองก็ลุกล้ำเขามันต้องแฟร์แฟร์ภาษาอะไรคะ แล้วการที่เราลุกล้ำเขาเนี่ยช่วยบอกดิฉันหน่อยค่ะว่าไปลุกล้ำตรงไหนเป็นนายกต้องรู้ค่ะอย่ามาบอกว่าไม่รู้ นะคะแค่คลิกเดียวสั่งไปนะคะใครที่มีส่วนรับผิดชอบตรงนี้เอารายงานมาสิ ประเทศไทยไปลุกล้ำเขมรเนี่ยนะคะตรงจุดไหน แล้วไปลุกล้ำมันตอนกี่โมง แล้วถ้าเราลุกล้ำจริงฮุนเซนมันทำไมถึงไม่รู้เรื่อง ดิฉันถามหน่อยเถอะค่ะว่าวันเนี้ย นะคนไทยเราจะต้องมานั่งน้ำตาตก ดูรัฐบาลที่นอกจากจะเมินเฉยในเรื่องของการแก้ปัญหาชายแดนไทยเขมรแล้ว เรายังเห็นนายกรัฐมนตรีนะคะแอบลักหลับไปเซ็น MOU ในเรื่องของแร่หายากอีกด้วย แล้วคุณจะแก้ตัวยังไงคะคุณก็ให้คนของคุณออกมาบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องไปกลัวหรอกอย่าไปจิตตก แร่มันไม่ได้มีมากพอที่สหรัฐมันจะต้องการหรอก ก็ถ้าเกิดว่ามันมีไม่มากพอหรือมันไม่ต้องการมันมาเซ็นทำหาอะไรล่ะคะ อนุทินเป็นพ่อไอ้ทำเหรอฮะ นะ ย้อนกลับมาที่เรื่องของหนองจาน นะคะ วันนี้ก็ยังไม่มีความชัดเจนเลยค่ะว่ามึงจะเอายังไงในขณะที่มึงเนี่ยนะคะก็ไปนู่นไปนี่สแกมเมอร์เอายังไง นะเรื่องของชายแดนมึงจะเปิดหรือปิด มึงจะปราบสแกมเมอร์มึงจะปราบเรื่องของ ค้ามนุษย์หรืออะไรยังไง อยู่ดีๆไปประชุมกันกับหลายๆประเทศ นะลุยนู่นนี่นั่นตั้งคณะกรรมการบางเคสเนี่ยนะบอกว่ากว่าจะได้ทำงานเนี่ยนะจะต้องใช้เวลาไปถึงมกราคือปีหน้าเลยกูถามจริงๆแต่ค่ะว่าโจรที่ไหนมันจะมานั่งรอให้มึงจับ แล้วไปประชุมทำไมคะในเมื่อแพทองธารรัฐบาลแพทองธารเนี่ย เขาปราบคือเขาปราบเรื่องเนี่ยเขาปราบมาตั้งแต่ชเวโกโกไอ้ควายเขาปราบมาตั้งแต่เมียนมาแล้ว ปราบไล่มาจนในที่สุดเนี่ยนะจีนก็มาช่วยกันเพราะว่าประชาชนของเขาเนี่ยได้รับผลกระทบ แล้ววันดีคืนดีนะก็ไม่เป็นไรค่ะ จีนไม่นี่กูก็ไม่เป็นไรค่ะกูเอาทำค่ะแล้วดิฉันถามว่า ถ้าจะฉลาดเนี่ยมึงไม่ต้องอยู่ข้างใครค่ะมึงอยู่ของมึงเป็นประเทศไทยอย่างนี้แหละ ใครให้ผลประโยชน์ก็เอา นะคะใครที่ทำให้เราเสียผลประโยชน์ทำให้ประเทศไทยเราเสียหายหรือเสียเปรียบมึงก็ไม่ต้องไปเอามันก็แค่นั้นเอง นะคะ แล้วมาจนกระทั่งถึงวันนี้ดิฉันบอกว่าเดินทางไปนู่นไปนี่ได้อะไร แทนที่จะแก้ปัญหาปากท้องของประชาชน นะหรือมึงจะบอกว่าปัญหาปากท้องประชาชนแก้แล้วไงให้คนละ 2,000 กรณีนี้ดิฉันบอกว่าคนที่อยู่ในระบบ คนมีงานทำพนักงานบริษัทหรือคนที่มีสตางค์เนี่ยไม่ได้เดือดร้อน ดีซะอีกดีค่ะ นะคะอย่างพนักงานบริษัทหรือคนทำงานมนุษย์เงินเดือนเนี่ย นะคะเขาก็ยังใช้ กินข้าวกลางวันเป็นค่ารถอะไรนู่นนี่นั่นก็แบ่งเบาภาระไปได้ แต่ถามจริงๆเถอะค่ะว่าในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ 2,000 มันจะอยู่ได้กี่วันก็ไม่เป็นไรค่ะเขาชอบแบบนี้ นะไม่ชอบว่าจะเอาเงินก้อนหนึ่งแล้วไปลงทุนทำนู่นทำนี่ต่อยอดทำให้มีรายได้เพิ่มนะไม่ต้องมานั่งรอรับแจกเป็นขอทานแบบนี้ นี่ดิฉันพูดเลยนะคะบอกว่าคนที่ไม่มีเนี่ยไม่มีจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นมันถึงได้เกิดกระแสบอกว่ามีการรับซื้อเรื่องของ คนละครึ่ง ร้านค้านู่นนี่นั่น จะไปโทษเขาก็ไม่ถูก คุณได้ 2,000 ถ้าในบัญชีคุณเนี่ยไม่มีเงินนะคะคุณจะเอาไปใช้ยังไง แล้วบางคนอย่าว่าแต่เงินนะคะที่จะเติมลงไปในโทรศัพท์เลยโทรศัพท์เนี่ยยังไม่มีเลยแล้วเขาจะเอาที่ไหนจะไปใช้คนละครึ่งเพราะฉะนั้นคนละครึ่งมันไม่ทั่วถึงแล้วค่ะ 10,000 บาทเนี่ยนะคนยากคนจนคนพิการคนอายุ60 ปีขึ้นไปน้ำหูน้ำตาไหลเกิดมาไม่เคยเห็นเงินขนาดนี้ บางคนเนี่ยนะคะได้ไปก็ไปได้กินของดีๆที่ในชีวิตเขาไม่เคยจะได้กิน บางคนก็เอาไปซ่อมบ้านบางคนก็เอาไปซื้อปุ๋ยซื้ออะไรต่ออะไรที่จะทำกับ เขาก็จะทำเรื่อง ก็ประกอบอาชีพของเขาไป ถูกด่าถูกอะไรสารพัดแล้ววันนี้นะคะก็จะมีการ ดำเนินคดีเรื่องของการโยกงบ มันจะให้เข้าใจอะไรได้คะนอกจากจะเข้าใจว่าใครก็ตามรัฐบาลไหนก็ตามหรือไอ้อีนายกคนไหน ถ้ามึงขึ้นมาแล้วมึงตั้งอกตั้งใจที่จะช่วยประชาชนมึงอยู่ไม่ได้หรอก ทำไมดิฉันถึงพูดอย่างนี้เอาก็มีนายกคนไหนโดนล่ะคะ เพราะทำไมถึงมีแต่คนในตระกูลชินวัตรหรือคนในพรรคที่ทักษิณเป็นคนก่อตั้งมาเนี่ยโดน ก็เพราะว่าพรรคอื่นมันไม่เคยต้องมาทำอะไรแบบนี้ให้ประชาชนไง มีแต่พรรคนี้แหละค่ะที่ทำเพราะฉะนั้นก็โดนกันอยู่พรรคเดียว เริ่มมาตั้งแต่นะคะ30 บาทรักษาทุกโรคบ้านเอื้ออาทรนู่นนี่นั่น ทำมาล้วนแล้วแต่เอาเงินภาษีเนี่ยนะคะไปช่วยเหลือประชาชน มึงก็อยู่ไม่ได้ค่ะ จริงๆแล้วฉันถามว่าการที่จะช่วยเหลือประชาชนผลที่ได้ก็คือประเทศชาติมันก็เจริญไปด้วย ประชากรต่อหัวเขามีรายได้เขาก็เสียภาษีเพิ่มขึ้น นะคะพอเขามีรายได้มากๆเขาก็จะเข้าสู่ฐานภาษี
Dangerous group
แล้วมันเป็นการช่วย จากรัฐคือคนเนี่ยมันมองแค่ว่ามึงแจกมึงแจก
we're dealing with.
แต่ประเทศรวยๆอย่างจีนอย่างเกาหลีญี่ปุ่นนะคะแม้กระทั่งสิงคโปร์เนี่ยเขาก็แจกเงินให้กับประชากรของเขาไปใช้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ คือคุณจะไปกระตุ้นเศรษฐกิจยังไงอะถ้าประชาชนเขาไม่มีกำลังซื้อก็คิดกันง่ายๆแค่นี้ แต่ปรากฏว่าถูกด่าแล้วกำลังจะถูกดำเนินคดีพอมาถึงยิ่งลักษณ์มีโครงการรับจำนำข้าวทำไมถึงคิดจะจำนำข้าวคะ คำว่าจำนำเนี่ยนะมันไม่ได้เป็นคำที่ดีหรอก แต่ลองคิดดูว่าข้าวราคาตกต่ำมากี่ปีก่อนที่รัฐบาลเพื่อไทยจะเข้าไปเนี่ย ราคาข้าวตกต่ำถึงขนาดที่นะคะเขาไม่อยากจะขายแล้วอะ ปล่อยให้มันเน่าเลยบางทีไม่ไปเก็บเกี่ยวเลยค่ะเพราะเก็บเกี่ยวออกมามันก็ขายไม่ออก มันจึงเป็น เหตุผลที่ทำให้ทำไมเขาถึงจะจำนำข้าว เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะมันเกิดกลไกของการที่บีบและเอารัดเอาเปรียบจากพ่อค้าคนกลางเจ้าของโรงสี เช่นถ้าเกิดคุณทำนาเนี่ยนะคะคุณไม่ได้อยู่ดีๆนะรอฟ้ารอฝนแล้วข้าวมันจะงอกนะคะ คนทำนาคนทำสวนคนทำไร่เขาจะรู้ดี มันถึงฤดูเนี่ยนะคะพอคุณเก็บเกี่ยวเสร็จเนี่ยนะคะคุณก็จะต้องหว่านพืชลงไปเพื่อหวังผลอย่างนั้นแหละจะปลูกข้าวก็ต้องมีการปักกล้าดำนานู่นนี่นั่น นะคะจะปลูกผลไม้มันก็ต้องมีการ ปลูกผักก็ต้องนู่นนี่นั่นก็คือต้องใช้เมล็ดพันธุ์ต้องลงทุนเสร็จแล้วก็ต้องมีค่าปุ๋ยอีก มันก็เป็นช่องทางของนายทุนนะคะที่จะให้คุณซึ่งเขาไม่มีเงิน วงจรแบบนี้ที่ฉันบอกว่าถ้าไม่มีใครมาตัดเนี่ยนะเขาก็จะต้องเป็นอย่างนี้ไปจนกระทั่งยันลูกยันหลานเนี่ยมึงทนดูได้เหรอฮะมึงเป็นผู้บริหารประเทศอ่ะ เขาก็เลยเข้ามาทำตรงนี้เพื่อตัดวงจรพ่อค้าคนกลางตรงนี้ เพราะถึงเวลาเก็บเกี่ยวนะคะก็กลายเป็นว่า ไม่มีเงินจะไปซื้อปุ๋ยไม่มีเงินจะไปซื้อเมล็ดพันธุ์ก็ต้องไปกู้หรือไม่นะคะก็ใช้วิธีเอาข้าวแลก บางคนเนี่ยนะขนข้าวออกไปเพื่อจะขาย ปรากฏว่าไปหักค่าต้นทุนปุ๋ยค่าอะไรแล้วต้องเดินกลับบ้านทั้งน้ำตาไม่มีแม้แต่ข้าวเหลือกลับไปบ้านหุงกินอ่ะ มึงไม่เคยเจอมึงไม่รู้กันหรอกว่าเขาเนี่ยทุกข์ยากกันยังไง นะคะรัฐบาลก็เลยคิดที่จะตัดวงจรตรงนี้ก็คือรับจำนำข้าวอยู่ที่ 15,000 เพราะต้องการให้ชาวนาเนี่ยนะคะไม่ต้องเอาข้าวเนี่ยก็คือ พอถึงเวลาเนี่ยนะคะไม่ขายก็ต้องขายเพราะว่ามันมีความจำเป็นติดหนี้ติดสินเขา นะคะไหนจะต้องซื้อนู่นนี่นั่นมาอีกเขาจะกดราคาให้เหลือเท่าไหร่ก็ต้องขายเพราะไม่งั้นก็ไม่มีตังค์ พอรัฐรับตรงนี้เสร็จปุ๊บนะคะที่ 15,000 บาท นั่นก็เท่ากับว่าเขากำลังที่จะทำให้ข้าวเนี่ยนะคะมันมีราคาก็คือตั้งราคามาตรฐานไว้เหมือนเรียกถ้าเราจะเรียกไม่ได้พูดถึงเรื่องของข้าวก็คือ ราคากลางอยู่ที่ 15,000กูประกันมันคงตรงเนี้ย 15,000นะยังไงก็ 15,000ถ้าเกิดว่าอยากได้ก็ไปสิ 15,000 50,000 18,000 20,000เลยมึงก็ว่ากันไป ในขณะเดียวกันเขาก็มีโครงการนะคะ ที่จะออกไปขายข้าวออกไปนู่นไปนี่ถ้าสมมุติว่าข้าวเนี่ยนะคะมันขายไม่ทัน หรือมันมีผลผลิตมาก แล้วเขาก็จะช่วยด้วยการไปเอาข้าวเนี่ยไปแลกกับอาวุธยุทโธปกรณ์แลกนู่นนี่นั่น ในประเทศที่เขาไม่มีข้าว แต่เขามีอย่างอื่นแลกกัน ซึ่งเขาเรียกกันว่าแบบ G2G อย่างเงี้ย ไม่ได้ค่ะ มึงผิดค่ะ จำนำข้าวทำให้รัฐสูญเสียนู่นนี่นั่น แต่เวลารัฐประหาร หรือเวลาที่ทำอะไรที่มันเป็นโครงการที่ล้มเหลว รัฐเกิดความสูญเสียไหมสูญเสีย แล้วเอาเงินที่ไหนไปชดใช้ภาษีกูเช่นเดียวกัน นะคะแต่มันเป็นอะไรที่ดิฉันบอกว่าอย่างเช่น กรณีของปรส นะที่เป็นหนี้